ฉันยังรักคุณอยู่แต่ฉันเสียใจมากกว่า ฉันยังรักคุณมาก แต่ฉันไม่ชอบคุณแล้ว ที่จริงประโยคนี้หมายความว่า ฉันยังไม่ลืมคุณ แต่ไม่ได้หวังอะไรแล้วฉันนึกว่าจะดีใจตอนที่ได้เจอกันอีกครั้ง แต่เอาเข้าจริงแล้ว ฉันกลับมองเขาอยู่นิ่งๆเขาถามว่า ไม่รักผมแล้วใช่ไหม ฉันลังเลอยู่สักพัก แต่ก็โกหกตัวเองไม่ได้ ฉันตอบไปว่า รักสิ แต่แค่ไม่กล้าโอบกอดคุณอีก ไม่มีใครรู้หรอก หลังจากเลิกกัน ฉันสิ้นหวัง ร้องไห้จนถึงเช้าได้อย่างไร ชีวิตนี้ ฉันคงลืมไม่ลง ดังนั้น ถ้าถามว่ายังรักไหม แน่นอน ว่ายังรัก แต่ทำให้ฉันเสียใจขนาดนั้น จะให้ฉัน กลับไปหาได้ ยังไง